อ่ะพี่แมนค่ะวันนี้มาขึ้นโชว์กับสาวน้อย
ครับ
ยังไงบ้างคะ
โอ้ ก็มาโชว์กับสาวน้อยก็สองครั้งสามครั้งแล้ว
อ่า
แต่ครั้งนี้เป็นครั้งที่เรานำเสนอเพลงใหม่ของเรา
อ่
อ่า
นะครับ ซึ่งเป็นบทเพลงที่เพิ่ง
า
on air ไปเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า
อ่า
เออ
ที่ผ่านมาวันนี้ ยี่สิบเจ็ด ก็แค่สองวัน แต่ว่าก็อยากนำเสนอให้แฟนๆที่ที่ที่อยู่บริเวณแถวนวนครนะครับ
อ่า
อ่า
ได้ได้ได้มาดูมาให้กำลังใจ แล้วก็ฝากถึงแฟนๆที่กำลังชมอยู่ไลฟ์สดด้วยนะครับ ที่จะเข้ามาดูไลฟ์สด เราก็อยากนำเสนอซิงเกิลใหม่เราด้วยครับ
อ่า
สำหรับซิงเกิลใหม่ของเรามันถูกใจเราไหมพี่แมน
พี่แมน
อ๋อผมสไตล์นี้อยู่แล้วครับ
เออ
มันเป็นก็เราถามว่าถูกใจไหม มันก็เริ่มต้นตั้งแต่เลือกเพลงแล้วครับ
อ่า
เลือกเลือกอาจารย์นักดนตรีทำเพลง
เออ
ครับ เราก็มามาคัดเลือกกันมาก่อน
อืม
มันก็ถูกใจมาตั้งแต่ก่อนหน้านี้แล้วล่ะแล้วครับ แล้วก็จนได้สำเร็จสมบูรณ์
อืม
ก็ยิ่งถูกใจมากขึ้น
เออ
ดังนั้นก็ยังอยากให้แฟนๆได้ฟังกัน
อ่
นะครับถู
อ่า
า
กใจเราแล้ว แต่จะถูกใจแฟนเพลงไหมเราไม่รู้
อ่า อ่า
อ่าแล้วตอนนี้
<laughs> ครับ
feedback เป็นไงบ้างคะพี่
อ่าแต่แต่มันออกมาสองวันแล้วไงพี่
ก็
เออ
แมน
feedback ถือว่าดีมากสำหรับผมนะครับสำหรับผมว่าทำเพลงเนี่ยแค่วันสองวันเนี่ยพี่น้องให้กำลังใจเข้าไปดูถึง
เออ
ห้าแสน หกแสนวิวนี่ถือว่าเป็นสิ่งที่มหัศจรรย์สำหรับผมแล้ว
อืม
ครับ ดีมากเลยครับ
เออพี่แมน
แฟนเพลงจะให้การต้อนรับแมนมณีวรรณเหมือนเดิม
ต้อนรับเราแบบ
อบอุ่นเหมือนเดิม
เออ
มากขึ้นด้วยซ้ำ
เออ
ครับ มากขึ้นด้วยซ้ำ
เออ มันมีแฟนเพลงเก่าๆเราที่แบบมาคอมเมนต์หาเราแบบคิดถึงเสียงพี่แมนจังเลยอะไรอย่างเงี้ยมี
ใช่ครับ ก็จะมีบางคนก็นี่แหละเป็นทำให้เราต้องกลับมา
อืม
คือเราไปนั่งอ่านคอมเมนต์พี่แมนหายไปไหนพี่แมนกลับมาร้องเพลงได้แล้วพี่แมนตายไปไหนเนี่ยอะไรอย่างเงี้ย
อ่า อ่า อ่า
อ่า
บางคนแล้วทำให้เราอยากกลับมา
อ่า
เพราะว่าเรามองแล้วว่ามองย้อนกลับไปว่ากลุ่มแฟนคลับพวกนี้ที่เกื้อหนุนเรา
เออ
ที่ให้กำลังใจเรา
เออ
จนเรามีอยู่มีกินทุกวันนี้ก็เพราะกลุ่มแฟนๆพี่น้องคุณพ่อคุณแม่ที่เคยอุ้มชูเรามา ดังนั้นถ้าเราจะกลับมามอบความสุขให้กับแฟนเพลงคืนจะเป็นไรอ่ะแค่นี้
อ่า
เราก็เลยต้องกลับมาทำว่ามันเป็นคือบางครั้งข้างบนเขาส่งเรามาเพื่อตรงนี้ เราก็ต้องกลับมาทำตรงนี้
อ่า
เออ
จนลมหายใจสุดท้ายแหละครับ
อ่าพี่แมนค่ะหนูขออนุญาตย้อนถาม
เออ
ครับ
ไปกับการตัดสินใจที่จะมาร่วมทำงานกับสาวน้อยเพชรบ้านแพงอันนี้พี่แมนทำไมถึงได้ตัดสินใจคะกับการกลับมาอีกครั้งหนึ่ง
เป็นเป็นอะไรที่เราคุยกันแล้วมันตรงกัน
อ่า
อ่า
คือบอสโจและทนายเอ
อ่า
อ่า
ซึ่งเป็น produce
อ่า
คุยกันแล้วมันเข้าทางกัน แล้วผมเห็นศักยภาพของทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง
อ่า
ว่าเขามีประสิทธิภาพมากพอ
อ่า
ที่จะทำให้คำว่าแมนมณีวรรณหรือทีมงานของพวกเราที่จะก้าวไปด้วยกันเนี่ยสามารถที่จะเติบโตได้
อ่า
ซึ่งก่อนหน้านี้ผมอยู่ที่อาสยามนะครับอาสยามเราก็รู้ว่าอาสยามก็ก็ยิ่งใหญ่พอแล้ว
อืม
อ่า
นะครับแต่ถ้าเราจะไปไหนสักที่หนึ่งถ้าไม่เท่ากับหรือมากกว่าเราก็ต้องคิด
อ่า
ถูกไหมครับดังนั้นแต่ผมเห็นศักยภาพของสาวน้อยผมมั่นใจ และก็อุดมการณ์ตรงกัน ก็เลยได้ทำคนเมาก็มีหัวใจเกิดขึ้น
อา
พี่แมนขออนุญาตถามนิดนึงคือด้วยแบบแฟนแฟนหมอลำบางคนเขาก็จะแบบตีว่าสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ยมีดีแค่กระแสโซเชียล
ครับผม อ๋อครับ
ผลงานไม่ได้คุณภาพขนาดนั้น
อืม
สำหรับเราที่เข้ามาอยู่ตรงนี้เรา
อา
รู้สึกยังไง เราเราเราแบบมีมุมมองตรงนี้ยังไงบ้าง
ผมว่าถามว่าคุณภาพไหม ผมว่าต้องมาดูนะ
เออ
ต้องมาพิสูจน์นะ
เออ
ถ้าจะนั่งดูอยู่บ้าน หรือว่าไม่ได้เข้ามาสัมผัสจริงๆ ก็สิ่งเหล่านี้ก็ไม่น่าจะเกิดขึ้น เพราะว่าทีมงานของสาวน้อยเพชรบ้านแพงถามว่าโซเชียลดีไหม เขาแน่นอนอยู่แล้ว
อา
แต่ทีมงานของเราก็แข็งแกร่งมากพอ
อืม
ดังนั้นมีแมนหรือมีใครหลายๆคนที่เข้ามา เราก็เป็นการที่พัฒนาศักยภาพให้มากขึ้น สิ่งนี้ผมมองว่าเราสามารถที่จะเติมได้ ปรับได้
อืม
และผมเข้ามาถ้าพออะไรที่ถ้ามีอะไรที่พอที่เราจะเพิ่มศักยภาพให้สาวน้อยได้ ผมก็ยินดี
อืม
นะสำหรับผมมองว่าทีมงานสาวน้อยเขามีศักยภาพอยู่แล้ว
อา
เออ เราการันตีว่าทีมงานสาวน้อยมีศักยภาพ
ใช่ ใช่ใช่ครับใช่
พี่แมนค่ะ กับคำพูดของพ่อโจที่ได้พูดตั้งแต่ตอนแรกเลยว่า จะให้พี่แมนกลับมาดังอีกครั้ง จากวันนั้นมาจนถึงวันนี้เป็นยังไงบ้างแล้วบ้างคะ ได้พิสูจน์หรือบ้างหรือยัง
เอ่อ พิสูจน์ตั้งแต่เริ่มแถลงข่าวแล้วครับ
อ่า
เออ
<laughs>
เอ
<laughs> เนาะตั้งแต่พวกเราไปแถ
อ
เออ
ลงข่าวกัน
อ่า
อา
นะครับตั้งแต่วันนั้นมาเนี่ยมันก็เริ่มเริ่มเห็นเห็นประกายขึ้นมาแล้วว่าแมนมณีวรรณกลับมาแล้ว
อา
ก็กลับมาละ
นี่ก็เป็นการพิสูจน์แล้วว่า เรากลับมาแล้ว
อ่
อา
แล้วทำให้คนรู้จักมากขึ้น
า อ่า
และยิ่งเพลงนี้ออกมาเนี่ยเราทำให้ตอกย้ำว่า วันนี้เราไม่หยุดอยู่ตรงนี้แน่นอน
อ่า
เราต้องเติบโตต่อไป
อ่า
ครับ
พอยิ่งพอมาตรงนี้พี่แมนนะ ตอนนี้คิวงานของเรามัน
อา
ไปถึงไหนแล้วเห็น
มากขึ้นครับเพิ่มมากขึ้นครับจากแต่ก่อนเนี่ยผมก็เลี้ยงควายเนาะก็ไม่ค่อยได้ออกคอนเสิร์ตเนาะ
เออ <laughs> อ่า อ่า
แต่ทุกวันนี้งานก็เข้ามาเรื่อยๆครับเข้ามาเรื่อยๆยิ่งคนเมาก็มีหัวใจออกมาเนี่ย
อืม อ่า
ก็ซอนุชก็ก็เริ่มรับมากขึ้นแล้ว
เออติดต่อเข้ามาเรื่อยๆเลย
นะครับ ติดต่อเข้ามาเรื่อยๆครับติดต่อเข้ามาเรื่อยๆ
อืม ก็คือถ้าเวลาว่างเราก็อาจจะได้มาขึ้นกับสาวน้อยบ้าง
ใช่ครับ ทีมงานสาวน้อยนี่ก็ถ้าเจ้าภาพต้องการต้องการแมน
อ๋อ อ่ะ
ก็เสริมทัพได้
ครับ
เสริมทัพได้แต่ว่าทีมงานสาวน้อยลำเพลินโชว์ก็เตรียมรอพวกเราอยู่แล้ว
อ๋อ
อ่า
อืม
ซึ่งได้คุยกับบอสโจไว้แล้ว
เออ
สาวน้อยลำเพลินโชว์เนี่ยซึ่งเฮียหน่อยเป็นผู้บริหาร
ครับ
ก็เตรียมโชว์ไว้แล้ว สิงหาน่าจะแบบทัวร์ได้เลย
อ่า
ครับทัวร์ได้เลยครับ
อ๋อคือสิงหานี้คือเตรียมเลย สาวน้อยลำเพลินโชว์
ครับบอสโจคือมีสองวง
อา
ครับสองวงที่เตรียมไว้ส่วนคอนเสิร์ตแมนก็ก็ไปเหมือนเดิมเป็นส่วนกลางนะครับ
พี่แมนแล้วด้วยความที่สาวน้อยเขาถนัดโซเชียลมากๆเราต้องปรับตัวไหมในการแบบใช้โซเชียล
ครับ ก็ปรับนะ
เออ
<laughs>
ปรับปรับเลยครับซึ่งแต่ก่อนนี้ผมนานๆที่โพสต์ Facebook
โพสต์ทีหนึ่งใช่ไหม
แล้วเราก็ไม่ค่อยเล่นโซเชียล
เออ
คืออย่ามารู้เรื่องของผมเลยอะไรอย่างเงี้ย
อ่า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 
<laughs> เราเป็นคนแบบเอออยู่ท้องไร่ท้องนาอยู่เออก็มีความสุขแล้วอะไรเงี้ยแต่ทีนี้มาอยู่ตรงนี้เนี่ย
อ่า อ่า
มันเป็นแนวทางของผู้บริหาร
อ่า
ซึ่งเราได้ทำเราก็ไม่ได้ฝืนตัวเองนะ
อ่าอ่าอ่ามันมันมัน happy ใช่ไหมพี่แมนเออ
มันก็มีความสุขไปอีกแบบเนี่ยเออก็ happy ครับก็มีความสุขไปอีกแบบเฮ้ยมันเป็นโลกอีกโลกหนึ่งนี่หว่าเออเราก็ไม่ได้คิดว่าเราจะปิดกั้นตัวเอง
เออเออ เออ
อะไรที่พอจะทำได้แล้วก็ส่งเสริมให้ให้ทีมงานของเราหรือให้แฟนๆได้เห็น
เออ
ความเคลื่อนไหวของเราเราก็ยินดีที่จะทำครับต้องปรับตัวครับ
เออ จริงๆนะเพลงนี้ที่ปล่อยออกมาแล้วคือทาง ทางพ่อโจ วางไว้อีกไหมว่าจะอีกกี่เดือนหนึ่งจะปล่อยเพลงพี่แมนอีกทีหนึ่ง
ที่คุยคุยกันนี้ก็จะทำถ้าพร้อมก็ทำเลย
อืม
แล้วก็ไล่กันออกมาเลยนะครับซึ่งซึ่งซึ่งไม่ได้เน้นว่าต้องช่วงไหนช่วงไหนอะไรยังไง
เออ เออ
นะครับแต่ว่าตอนนี้ก็กำลังเตรียมพร้อมกันอยู่
เออ
ถ้าพร้อมก็ทำเลยทำเลยก็ออกมาเลยนะครับ
เมื่อกี้อย่างที่พี่แมนบอกว่าก็คือเดี๋ยวสิงหาเนี่ยสาวน้อยลำเพลินโชว์จะได้มีการเริ่มเริ่มโชว์แล้วอันนี้ได้มีการวางแผนกันในทีมนะคะว่าจะมีโชว์เปิดอะไรยังไงกันบ้าง
ใช่ มีครับก็ก็มีฟอร์มทีมไว้หมดแล้ว
อ่า
ครับฟอร์มทีมฟอร์มแดนเซอร์ฟอร์มหางเครื่องฟอร์มอะไรฟอร์ม หมอลำ
อ่า
ฟอร์มนักร้องทุกอย่างก็ฟอร์มหมดแล้วแล้วก็เหลืออยู่ที่ว่าเราซ้อมซึ่งซึ่งเอาตรงๆตอนนี้บอสโจเพิ่นก็รับงานไว้แล้วนะ
อ๋อ
เออรับงานได้ได้คุยให้ฟังไหมครับ
อ๋
อ่า
โอ้ยผมยังงงเลยว่าโอ้ยเอาอย่างนั้นเลยเหรอท่านเอออ่ะก็ถือว่าเก่ง
อ อ๋อ อ๋อ
แล้วก็นี่แหละเรา
แต่คือยังไงสิงหานี้พร้อมแน่นอน
พร้อมแน่นอนแล้วเราก็เตรียมพร้อมด้วย
อ๋อ
แล้วผมเชื่อว่าเพลงเราอีกสองเพลงที่เราจะปล่อยออกมาตามกันเนี่ยก็สิงหาก็คงได้ปรากฏแล้ว
อ่า
ก็คงจะได้ปรากฏแก่สายตาแฟนๆพี่น้องก็เชื่อว่าพวกเราจะได้ออกไปรับใช้แล้วก็นำผลงานเพลงของเราที่จะถ่ายทอดไปไปไปเจอไปพบเจอกับกลุ่มแฟนเพลงของเราครับ
อ่า แอบ spoil ได้ไหมพี่แมนว่าแบบอีกสองเพลงมันจะเป็นแนวแนวไหน
เออ
อ่าแนวแนว
หรือจะมี featuring กับใครหรือเปล่านะ
เออ
อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อสองเพลงน่าจะเป็นเดี่ยวครับเพราะว่า
อ๋อเป็นเป็นเดียวก่อน
เราวางแผนกันว่าสามเพลงของแมนเนี่ยจะเป็นเดี่ยวก่อน
อ่า
นะครับเดี่ยวก่อนแต่ว่าจะเป็นคนละสไตล์
อ่า
สไตล์นี้คือจะออกอินดี้ออก ออกออกแบบร่วมสมัยนิดนึงสำหรับแมนดนตรีหนักๆแน่นๆ
เออเออเออ เออ
แต่อีกเพลงน่าจะเป็นหมอลำจ๋า
เออเออ
นะครับเพราะเพราะว่าเราเกิดมากับหมอลำ
เออ
และอีกเพลงก็อาจจะเป็นลูกทุ่งอีสานจ๋า
เออ
แบบพี่เมาวันเขาบ้านนอนอย่างให้ใจอะไรอย่างเงี้ยครับ
เออ
ครับผม
อ่ะ
อ่ะพี่แมนฝากเพลงเราหน่อย
ฝาก
อ๋อ
แน่นอนต้องมีช่องทางออนไลน์ด้วยฝากด้วย
ขอบคุณนะครับขอบคุณน้องๆขอบคุณพี่ๆที่เป็นกระบอกเสียงให้กับแมนมณีวรรณและก็ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงขอบคุณอะไรบ้างนะเนี่ยดูเอานะพี่น้องนะ
หลายหลายหลายเดี๋ยวคุณพี่แมนเอาหลายช่อง
<laughs> หลายช่องเลย นะครับและก็สำคัญที่สุดก็คือแฟนเพลงของเราที่อุ้มชูเรามาแล้วก็ให้กำลังใจด้วยดีเสมอมาก็ฝากติดตามสาวน้อยเพชรบ้านแพงศิลปินทุกๆศิลปินไม่ใช่แค่แมนมณีวรรณนะครับ ฝากให้กำลังใจด้วยตั้งแต่น้องอุ๋งอิงอ๋อมแอม ทุกๆคนแล้วกันนะครับพี่วัดทุกคนแล้วก็น้องฮักแพงที่เข้ามาใหม่
ทุกคนเลยอ่า อ่า
แล้วก็ทุกท่านเลยนะครับบอสโจด้วยนะครับสำหรับแมนมณีวรรณก็ฝากซิงเกิลใหม่ล่าสุดคือคนเมาก็มีหัวใจให้แฟนๆช่วยติดตามแล้วก็เพลงต่อๆไปก็ขอให้ติดตามต่อไปขอบคุณน้ำใจทุกคนนะครับขอบคุณมากครับ
เอ๊ะ
โอเคค่ะ